วันนี้วันนี้ จะมาแนะนำ ให้ความรู้ สำหรับผู้ที่ สนใจ ที่ยังไม่เคยทำจะลองฝึกหัดทำดู การทำ เก้าอี้หรือว่าโต๊ะนั่ง หรือว่าชั้นวางแท่น สำหรับพระพุทธรูป ต่างๆก็ได้เป็นงานแบบศิลปะ ศิลปะ แบบ ตามใจตามใจผู้ทำ ไม่มีหลักเกณฑ์ ลวดลายอะไรที่ เน้น ไม่ใช่การปั้นไม่ใช่การหล่อแต่เป็นการ ตกแต่งลวดลาย ด้วยปูนซีเมนต์ จะทำออกมาเป็นลวดลาย เหมือนมีเป็นผ้าปูผ้าประดับ แต่ทำด้วยปูนซีเมนต์ วิธีการทำเดี๋ยวจะให้ดูตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีปูนซีเมนต์ทรายนิดหน่อย ผสมน้ำ ผสมน้ำให้ค่อนข้างเร็วนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็เตรียมผ้า ผ้าที่เราจะคลุมบนโต๊ะ คลุมบนแท่น หรือว่า ปูบนเก้าอี้อะไรก็ได้ที่เราต้องการจะทำให้เป็นลวดลาย เตรียมผ้าไว้ ส่วนตรงนี้จะทำเป็นแท่น สำหรับ พระครูบาอาจารย์ที่จะ มาประดิษฐานตรงนี้ พื้นล่างเราก็ใช้โต๊ะหิน ที่มีอยู่แล้วนะค่อนข้างจะแข็งแรงนิดหนึ่งรับน้ำหนักได้ รับน้ำหนัก รูปปั้นครูบาอาจารย์ที่จะนำมาประดิษฐานตรงนี้ ได้แข็งแรง แล้วก็นำผ้าที่เตรียมไว้ มาคลุกเคล้า ชุบกับน้ำปูนหรือปูนที่เราผสมไว้นะครับ ชุบให้ทั่วผืนเลย แล้วก็ค่อยๆทำไปแบบแบบ ใจเย็นๆเพราะเราทำเองไม่ได้ทำไป ประกวด อวดใคร ทำโชว์ไว้ใช้ส่วนตัวในสถานที่ที่เรา ที่เราอยู่ที่เราทำที่เราจะ ประดิษฐาน องค์พระ หลังจากผ้าที่เราชุบน้ำปูนเรียบร้อยแล้วเราก็มา เอามาปูลงบน โต๊ะหรือว่าม้าหินอ่อนที่เราเตรียมไว้ ความแข็งแรงอยู่ความแข็งแรงอยู่ที่ไม้หินอ่อนด้านในนู้นนะครับ ส่วนที่เราทำนี่คือไปทำลวดลายประกอบ ให้ดู สวยงาม อีกแบบหนึ่ง ครับแล้วเราก็ประดับ ปูผ้าลงไป แต่งจีบลวดลายตามใจชอบครับ อยู่ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราจะทำ ผ้านั้นมีความ กว้างความใหญ่แค่ไหน ถ้ามีความกว้าง กว่าโต๊ะข้างในเราก็จับจีบได้ จับจีบ หลังจากนั้นเราก็นำปูนซีเมนต์มาราดเพิ่ม รอเป็นระยะระยะตามรอบมันนะ แล้วเพิ่มถ้ามัน ปูนแห้งแข็งแล้ว จะออกมาเป็นลวดลายสวย สวยงาม หลังจาก แห้งดีแล้ว เราจะตกแต่งหรือว่า จะทำสีอะไรก็นั่นนะอีกส่วนหนึ่งนะตาม ตามสบายตามสไตล์ของเราก็ได้ ถ้าสนใจก็ลองลองทำดูเนาะถ้าอยากจะทำก็ทำได้เก้าอี้เก่าโต๊ะเก่าผ้าเก่าก็ได้ ก็เท่ากับเราเอาของเก่าที่มีอยู่ไม่ได้ใช้แล้วนะมา มาทำใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปทิ้งให้ ทำลายสิ่งแวดล้อม สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ ได้ทุกกรณี จะเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเป็น ชั้นวางของหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับทำได้ ผ้าห่มเก่าที่เรามีอยู่ที่เราไม่ใช้แล้วเปื้อนแล้วหรือว่า นานแล้ว เราไม่อยากใช้เราจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็เอาของเก่านั้นไม่ต้องทิ้ง เอามาใช้ประโยชน์ได้อยู่ กับการทำงานประ ประเภทนี้ก็ต้อง ทำตาม จินตนาการของผู้ทำนะ ไม่มีรูปแบบอะไรที่ ตายตัว ไม่เหมือนการปั้นหรือว่าไม่เหมือนการหล่อ นี่เป็นการ ประยุกต์ทำ หลังจากนั้นได้ที่แล้วก็ อาจจะซ้ำเติมมาซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้มาปูนมาหยอดซ้ำเพิ่มให้มัน หนาขึ้นให้มันดูเรียบขึ้นก็ได้ ตอนนี้เราจะมองเห็นรอยลายผ้าอยู่ เห็นผิวของผ้า ถ้า เรารอมันแห้งสักพักหนึ่งเราก็มาเติมได้อีก หลังจากนั้นได้ที่แล้วก็ปล่อยให้แห้งครับ ถ้าแห้งแล้วจะตกแต่งสีนั่นก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่ง ครับก็ถ้าเสร็จแล้วก็ นำ พระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้นต่างๆมาประดิษฐาน ตั้งวางบนนี้ได้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ โปรดติดตามคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน สาธุ